ครับเวลานี้เราก็ ยังไม่ละความพยายามนะครับ ช้างยังจ้องมาที่เรานะครับ เดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับช้างตัวนี้นะครับ10 กว่าตัวนะครับ10 กว่าตัว ครับ กำลังกินอยู่ ตัวนี้ตัวเป็นตัวสุดท้ายที่ระวังด้านหลังนะครับ ที่ระวังด้านหลัง นะครับ ครับ คือให้เพื่อนให้ลูกไปก่อนนะครับ ตัวเองจะวางหลังนะครับ ครับค่อยๆกินแล้วก็ค่อยๆเข้าระวังนะครับ เราก็ พยายามผลักดันค่อยๆผลักดันนะครับ ช้าง ก็ถือว่าเหนื่อยเหมือนกันครับเดินขึ้นเขานะครับ นะครับ เขา นะครับไปไปไปลูกไปไปไป เดินเดินเดิน เดินครับเดินเดินเดิน เดินไปครับเดิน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  เดินครับเดินเดิน เดินไปเดินไป ไปไป เดินแล้วครับเดินแล้วครับเดินแล้วไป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  เดินแล้วครับ ไปครับเดินไปครับเดิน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 
เดินครับเดินโลเดินโล
ไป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 ครับไปไป